สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเลนส์ macro นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมบอกได้เลยว่าเด็ดมากๆนะครับ เพราะมันเป็นเลนส์ macro 2x Full Frame ที่เล็กที่สุดในโลกเลยนะครับ มันเล็กแค่นี้ครับเพื่อนๆ เล็กกว่าฝ่ามือผมด้วยนะครับ มันคือ Laowa นะครับ 85 มิล f5.6 นั่นเองครับ 2x Macro แถมเป็นเลนส์ APO ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เด็ดมากๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองนะครับว่า Laowa เนี่ยมีระยะหลายระยะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 100 2.8 นะครับ 90 2.8 ตัวนี้ออกมาเป็น 85 f5.6 ด้วยนะครับ ด้วยความที่ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับการถ่าย macro นะครับ แล้วเขาออกแบบให้เป็น f5.6 เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่าเวลาเราถ่าย macro เนี่ยปกติแล้วเราจะใช้ f ที่ค่อนข้างแคบอยู่แล้วนะครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ย 5.6 เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานในการถ่าย macro แน่นอนครับ เพราะก็สามารถปรับ f ได้ตั้งแต่ f 5.6 ถึง f 22 นะครับ ดังนั้นเนี่ยความชัดลึกที่เราได้มาเนี่ยสามารถรองรับการถ่ายภาพ macro ได้แน่นอนเลยครับ เพียงแต่ว่าคอนเซปต์ของการออกแบบตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นเลนส์ full frame ถูกไหมครับ บางครั้งเวลาเราถ่ายภาพ macro เนี่ยเราไปถ่ายในสถานที่ที่มันสมบุกสมบันนะครับเขาเลยออกแบบตัว 85 ตัวนี้ให้มีขนาดเล็กมากๆนะครับ แถมเบาด้วยครับเพื่อนๆ อยู่ที่ 259 กรัมเท่านั้น ต้องบอกว่าเบามากเลยนะ ได้ขนาดนี้ผมมองว่าตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เน้นการถ่าย macro เป็นหลักนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขามีเมาส์ให้เลือกใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Sony FE Mount Canon RF Mount Nikon Z Mount นะครับ รวมไปถึง Leica ซึ่งมีออกแบบให้เลือกสำหรับ 2 ตัวเลยครับ ก็คือ Leica M และ Leica L Mount นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำงานออกมาได้ดีมากๆนะครับ เพราะในเรื่องของความคมชัดครับ เขาให้ความคมระดับ APO นะครับ ดังนั้นเพื่อนไม่ต้องห่วงเลยว่าถ่ายภาพออกมาจะไม่คมนะครับ เพราะ Laowa เองเนี่ยเขาเน้นเรื่องของการถ่ายภาพ macro อยู่แล้วนะครับ สังเกตได้ง่ายเลยทุกตัวของ Laowa นะครับจะเป็นเลนส์ APO หมดนะครับ ซึ่งได้ขอบภาพที่คมมากนะครับ และแถม 2x ตัวนี้เวลาเราถ่ายย้อนแสงนะครับ ไม่มีแสงหรือว่าขอบม่วงเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าช่างภาพมืออาชีพหลายคนนะครับ หวังผลกับการใช้งานกับตัวนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญนี่หน้าเลนส์เพื่อนๆ อย่างนี้เลยครับ เล็กแค่ 49 มิลเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าใช้งานได้ง่ายมากนะครับ เพื่อนๆ จะถ่ายแมลงถ่ายมดนะครับ หรือว่า super macro นะครับทำ stock shot ต่างๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานเลยครับ และนอกจากนั้นนะ ตัวนี้มันจะเป็น Infinity Focus สามารถถ่ายแบบปกติได้ด้วย ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะใช้ไปแล้วถ่ายแต่ macro อย่างเดียวนะครับ ถ่ายระยะ 85 ทั่วไปก็สามารถทำได้เลยครับเพื่อนๆ ไปดูกันดีกว่าครับเพื่อนๆว่าถ่ายตัว 85 มิล f 5.6 2x Macro APO ตัวนี้ออกมาเป็นแบบไหนครับ